สามทุ่มแล้วครับสามทุ่มสี่ Thank you everyone of help your bag เอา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 เอ่อ over ยี่สิบ million player how how how
ไม่มีไม่มี
ฮะ
มันเป็นมันเป็นสถานะเฉย
มาใส่มาใส่เป็นเรื่องของฉันก่อน มาใส่ฟังมาใส่ฟังฉันก่อนแครอทสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ tomato ในสต็อกมันยังอยู่เลยฉันงงมากเลยมันมีไว้ทำไม จะไม่ทำไมอ่ะงงมาก
หมดแค่ไม่มี
ไม่มีแล้วคือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ทันก็คือไม่ทันเลย ไม่ทันก็คือไม่ทันเลยก็คือแบบจบเลย ฉันได้เวลาแล้วล่ะ
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ summer จะเกิดภายในอีกสี่นาทีเท่านั้น
โอ้อีกสี่นาทีมันจะเป็นสามทุ่มเก้านาทีนะว่าใส่ห้ามนอนนะ
ไม่นอนไม่นอน
ห้ามนอนเด็ดขาดมันจะไม่ดีต่อชีวิตคุณเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะพลาดกิจกรรมนี้ มีกล้วยด้วย
บ้านฉันมันกลายเป็นมันนี่มันนี่มันนี่
ฉันไม่ไม่ดูค่ะฉันเห็นแล้วค่ะฉันก็จะมาปลูกที่ฉันมี
ไหน
ฉันจะมาวางของที่ฉันมีที่ที่มันจะให้หมดเลย
ไหน เอ๊ะเดี๋ยวฉันไม่มีผลไม้อะ
Amber Lily Amber Lily อ่ะไปหนึ่ง
จะไปที่บ้านแล้วก็แอบรอสี่นาทีก่อนดีกว่าไหม
sugar apple ไปอีกหนึ่ง
พอเขาแล้วพอให้ไปแล้วพอแล้ว สไปซ์จะซ่อนบ้านเธอนะเธอเป็นบ้านฉันโอเค
แป๊บนึงนะว่าใส่ตอนนี้ฉันขอมาปลูกของก่อนมันจะเต็มบ้านคือตอนนี้ฉันต้องปลูกให้หมดอ่ะ
จะปล่อยความเครียดไปด้านหลังบ้าน
ฉันจะปล่อยฉันจะปล่อยทุกอย่างไว้หลังบ้านหมดเลยเพราะว่ามันมีแค่นั้นแล้วก็จากนั้นก็จะมาปลูกตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นั่นนี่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  แล้วก็จากนั้นก็วางตรงนี้ไปอีกหนึ่ง
บาลีนาตาบูที่นาเบบี้กาจะคบคบ ฉันขอพูดว่าเธอมันไม่ที่ซ่อนมันไม่หลบเธอขอพูดตั้งแต่เธอขยับ
ซึ่งตอนซึ่งตอนนี้เนี่ย
แต่แต่แต่ไม่หลบอีกเลยแบบร่องจ้องเธอ
บัลเลริน่าคาปูชิน่าซึ่งตอน
จะไปเรียนจะสร้างสองคนกับน้องเพิ่มที่ไปไหมฮะไม่ใช่สร้างสองคนกับน้องจะไปในสวนเธอ
โอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยฉันก็มาสร้างเป็นสระน้ำมาตอนนี้
โอ้โหสาระโคเทน้องแม่น้องแม่น้องแม่น้ำ
ส sprinkle sprinkle ว่าเกือบหมดเลยนะ
จะไปกินน้ำใจโอ้
คือแบบ
ไปน้ำไฟไปน้ำไฟไปน้ำไฟ
อุ้ยผู้ใส่อุ้ยแม่จะใหญ่ขนาดนี้ป้าไม่ชอบเลย
แต่รอถึงเวลาต้น จะไปให้เวลาไม่ที่สุดได้ไหมว่ามีแบบ
ง่ายยอม
นี่มันจะพอมันจะพอมา
แป๊บนึง
แล้ว
น้องมีตังค์พอยังอ่ะ
ยังยังยัง
โอเคครับเดี๋ยวจะรอนะครับ
จะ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 
จะเซ็นฟูฟลาเวอร์โอ้ยเกมนะครับเกม เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราหากันเลยนะหากันเลย yo man สองคนนี้ตัวไว้นี่คนนึงก็ไม่ไหวแล้วสองคน
จะไปหาได้
อย่างแรกเลยฉันจะมาหาส่วนหลังบ้านก่อนเลยมาหาง่ายสุดแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ยติดโอ๊ยติดแม่โอ๊ยติดแม่สวัสดีครับผม เดี๋ยวกลับหัวเดี๋ยวเขาดูซิก่อนนะครับเดี๋ยวมาหา banana seed มาซื้อก่อนก็ได้นะ banana seed banana seed banana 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 เธอมาก่อนก็ได้นะเออแล้วก็มี cauliflower seed หนึ่งพันสามร้อยสี่สต็อก
มันน่าตีหรอ
เออมาก่อนมาก่อนไปแอบหลัง
เคเป็นแล้วก็ไหนไปละ
ไม่น้องหาเจอแล้วฉันเดินต้องซ่อนไหน
เคแต่เธอก็อยากไปรับที่สุดเลยนะ
เออคุณลุงไม่ไปอะฉันว่านึกว่าคุณลุงจะไปซะอีก
ไปกัน
ไม่ซ่อนผิด
แบบนี้ก่อน
ฉันไม่ได้แอบดู
แล้วกิน